สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูโรเทพซ่านะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ในกองละครเรื่อง ลวงครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูอาหารกองถ่ายนะครับสำหรับกองนี้ว่าจะมีอะไรบ้าง อร่อยแค่ไหนน่ากินแค่ไหนแล้ว มันจะแซ่บแค่ไหนนะครับ ก็ตอนเช้าผมไม่สามารถ ไม่ใช่สิ ผมลืมถ่าย ตอนเช้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยมากๆนะครับ แต่ว่าไม่มีภาพอินเสิร์ตเพราะว่าไม่ได้ถ่ายเพิ่งมาเปิดตอนนี้ก็ 10 โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกัน อาหารเที่ยงกันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ครับพักเที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอาหารเที่ยงกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย ต้มอะไรอ่ะ
ต้มแซ่บข้างในอ่ะ
ต้มแซ่บเครื่องในโอ
ได้ไหม้อ่ะ
อะไรครับ อันนี้ผักนะครับ โอ้นี่ไก่ทอด อันนี้ปลาทอดเหรอ แล้วก็ ลาบหมูใช่ไหมเนี่ย โอ้นู่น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  มีส้มตำด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูส้มตำกัน ดูส้มตำดูส้มตำดูส้มตำ เดี๋ยววันนี้ผมจะ ตำส้มตำนะครับ ฮะยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ ตำส้มตำโชว์
เอา
เอามานี่มา ไอ้ตาห้าวมาตำเลย
ลาบมีแล้วบัวเนี่ย
เอาเด้อไปเด้อ
บวง
มาเริ่มที่บักพริกนะครับ 4 5เอ้ากล้องเฮีย โอ้
โอ้ยเนาะ
ตำปุ๊บกล้องเฮียเลยบ่คือ
กินข้าวหมู
กินกินกิน
เดี๋ยวใส่จาน
กระเทียม ถ่าย YouTube ถ่าย YouTube มันอีหยังต่อบักพริกบักกระเทียมเป็นหยังต่อ
พริกกระเทียมชูรสใส่ยัง
ยังทันได้ใส่
ใส่ชูรสน้ำตาลใส่ปีบนึง
ชูรสชูรสชูรสนี่ใส่หลายกระแซบหลาย
แมน ถามพระเอกสั่งแล้วก่อน
ทาก้อนข้าวเดียว แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ
แมนต้องใส่หลายน้ำตาลปี๊บ
นี่ยังกี่บาทเนี่ย
บักนาวใส่ยังเอ้ยน้ำมะขามเปียกใส่ยัง
ยังท่านได้ใส่
อันนี้ทายยังเนี่ยผ้าหมูนี่ทายยัง
บอทายแล้ว
น้ำมะขามเปียก
จ้ะ ฮะ
อ๋อน้ำปลาใส่ยัง
น้ำปลาท่านเนี่ยบอผมมาบอกใส่
อ๋อใส่น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลาแดก ว้า
โอ้
โอ้ย
กินหลายหลายคนกินหลายคนกินหลายคน เดี๋ยวใส่แบบอัน มะฮุ่งหลาย
เอามาเบิ่งดูไปทีนี้มาซิมเบิ่งก่อน
ๆเอาท่านได้ใส่มะนาวอยู่
เดี๋ยว
ไปไหน ไปไหน
เป็นได้มันเค็มตัวเนาะ
เป็นได้เป็นได้
เอาใส่บักนาวเข้าไป
มะนาวหลายๆ โอ้
เออ นั่นแหละ ใส่อีปูอยู่
ว้ายไอ้เหี้ยนี่ไง ยูทูบเบอร์เรียบร้อย
บ่คือ
มันต้องเค็มแน่เลยทุกคน ว่าผมใส่ปลาร้าไปเยอะ อร่อยด้วยเหรอ ครับ แซ่บเลย แซ่บเลยแหละไป ยังนวด โซ่ทายเหรอ ทำไมมันร่วงวะ กล้อง ล่าสุดจอแตกแล้ว ตอนนี้กล้องพังแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้กล้องพังแล้วเรียบร้อย
ตำบักหุ่งผู้เดียวจะกองพัง
เรียบร้อย กล้องก็พัง ส้ม ไม่รู้ว่าจะโฟกัสส้มตำหรือว่าโฟกัส YouTube นะครับ <laughs> กล้องตกไป2รอบจอแตกด้วย ไปเดี๋ยวเราไปกินกัน บู๊เป็นอะไรแซ่บแท้ แห้ง กล้องร่วง
จริงไหม
จริงตำส้มตำร่วงไป2รอบแตกเลย
โอ้ย แล้วประกันปะ
ไม่น่าจะประกันแตกแต่มันใช้ได้ เมื่อกี้ทั้งโฟกัสทั้งตำส้มตำทั้งดู YouTube กล้องก็ร่วงไม่น่าจะอร่อยหรอก อ่ะอันนี้ตำปลาร้า อันนี้น้องมิลลี่ครับกับคุณจี๊บนะครับ อันนี้ลาบหมูไก่ อันนี้ต้มเครื่องในอันนี้ไข่เจียว อันนี้น้องการ
อร่อยแล้ว
ยังไม่กินเลย
อืม
เค็มใช่ไหม
อร่อย นัวมาก
เออเราเน้นนัวอยู่แล้ว
อร่อยอร่อย
รสชาตินัวไม่กลัวใครเน้นนัวอย่างเดียว โอเคครับขออนุญาตกินข้าวก่อนครับเดี๋ยวผมจะพามาดูมื้อเย็นนะครับว่ามื้อเย็นจะมีอะไรบ้าง สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อน เอา โอ้ว้าว มี ไส้กรอกทอดด้วยนะครับ อันนี้คือระหว่างวันยูทูบเบอร์ไงวันนี้มารีวิวว่าอาหารกองถ่ายมีอะไรบ้าง นี่อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกทอด นอกจากไส้กรอกทอดแล้วเรายังมีนี่ วืบ กุ้ยช่ายนั่นเอง นี่ ของกินเล่นๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ว้าว บอกถ่ายยูทูบเลยจริงๆไม่หิว จริงๆไม่หิวแต่ว่า กินมันคอนเทนต์ เราไม่ได้หิว แต่เรากิน ให้ทุกคนดูว่ามันอร่อยไหม ถือว่าอร่อยมากๆเราไปรอดูมื้อเย็นกันว่า มื้อเย็นจะมีอะไรบ้าง มันจะไม่อ้วนยังไง แต่ละอย่างที่กินนี่คือแบบอร่อยมากๆก็คือเราต้องกินเยอะมากๆก็ต้องแบ่งเวลาไปออกกำลังกายด้วยเรากินเข้าไปเยอะแค่ไหนเราก็ต้องออกกำลังกายให้มัน มากกว่าที่เรากินนะ นี่คือ กฎของผมซึ่งถามว่าผมทำได้ไหมผมทำไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวไปดูตอนเย็นครับว่ามีอะไรบ้าง และก็ถึงเวลา6 โมงเย็นนะครับผมก็เป็นเวลาอาหารเย็นมาดูกันครับว่ากองละครลวงอาหารเย็นจะมีอะไรบ้างนี่ วืบเริ่มที่นี่คือซุปเหรอ ซุปน่องไก่ นี่คืออะไร ฮะ ฟ้า โอ้ อันนี้คือผู้กำกับ
โอ้ยขอบคุณครับ
โอ้ ย โอ้ย
เออ
โอเคครับวันนี้ก็เลิกกองแล้วนะครับผมก็มารีวิวให้ทุกคนดูนะครับว่าอาหารกองถ่ายมีอะไรบ้าง นะครับก็เดี๋ยวสำหรับ EP หน้าผมจะไปไหนก็ฝากติดตามฝากกด Subscribe ผมด้วยแล้วก็ฝากช่องด้วยฝากช่องนางเอกของผม
ช่อง หนูการเป็นคนเรียบร้อยค่ะ
ช่อง เอา ไม่เอา YouTube ก็ชื่อนี้เหรอ
ใช่หนู YouTube ก็ชื่อหนูการ
หนูการอะไรหนูการพูดเรียบร้อยเหรอคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ยูโรเทพซ่าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ